สวัสดีจ้า มาดูอีกสูตรแม่นๆ เอาล่างก่อน เอาสูตรที่มันเข้าลงก่อนเนาะ แต่เข้าตัวกลับนะงวดนี้ สูตรที่มันเข้ายังไม่เอาลง เอาสูตรนี้ลงก่อน ก่อนไปดู ดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางง่ายเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณนะคะ ดูกันเลย ประจำวันที่ ปากกาหายไปไหน 12 ทับ เขียนผิดละ 16/12/66 บน นะ บ่แม่น <laughs> สุดยอดเลยว่าล่าง <laughs> สับสน สับสน โดนกินเรียบ โดนกินเรียบ เราจะดูย้อนงวดคือ เราจะดูย้อนงวดเลขที่ออกก็คือ 743 951 ล่างมาที่ 63 63 เอาแค่นี้แหละ เพราะว่าเราจะใช้หลักแสนสองครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งบวก 8 ใช้หลักสิบก็คือ แสนคูณสอง บวกหลักร้อยหนึ่งครั้ง บวกสองคงที่ จับคู่ 7 2 14 บวก 9 บวก 2 เท่ากับ 456 5 7 1 เราจะใช้หลักแสน แสนก็คือ 4 หน่วยบนก็คือ 1 บวก 8 คงที่ 8 และ 9 9 บวก 4 เป็น 3 4 5 จับคู่ก็คือ 03 04 05 73 74 75 13 14 15 เลขงวดนั้นออกไปที่ 41 14 นะคะ 14 41 แต่งวดนี้มันเป็นตัวกลับ ตัวกลับก็ถืกอยู่ ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 5 5 7 9 9 0 ล่างไปที่ 14 เราจะใช้หลักแสนสองครั้ง หลักร้อยบวก 2 คงที่ แสนบวกหน่วยบวก 8 5 2 เป็น 10 บวก 9 บวก 2 9 แล้ว 10 11 เท่ากับ 1 3 7 5 บวกกันสองครั้งเป็น 0 บวก 0 อีก บวก 8 อีก 8 9 0 นะ นี่แหละมันมา มันเลขตรงเลย จับคู่ก็คือ 18 19 10 ไปเน้นที่ 18 มากๆ เยอะๆ ไปออก 91 38 39 30 78 79 70 เรามาเน้นหลัก 8 มันมาออกหลัก 9 ทั้งบนทั้งล่างเลย แต่เป็นตัวกลับค่ะ แต่มันเป็นตัวกลับกัน เป็นตัวกลับมันไม่เข้า ได้ทั้งบนทั้งล่าง ถ้าเราซื้อกลับ แต่เราซื้อแต่ล่างอย่างเดียวกลับพร้อม นี่แล้วเล็งหลักหนึ่งนี่แล้ว เล็งหลักหนึ่ง เน้นที่18รอง19เนาะ ได้ตัวกลับนิดเดียว ต่อมาเลขที่ออกคือปัจจุบันก็คือ 2 5 1 0 9 7แม่เสียดายเนี่ย ถ้าบนล่างก็ได้เลย แต่นี่เป็นล่างอย่างเดียว ล่างเราก็ต้องเอาล่างเนาะ เหมือนเดิม 22 บวกหน่วยบวก8 22 บวก101 บวก2คงที่ก็คือ4 บวก0 บวก2 4 บวก0 บวก2เท่ากับ4และ5 6 6 6และ7 8 บวก2 บวก4 8และ9 10 11 12ได้ที่2 2 2เป็น4 บวก7บวก8 7บวก4เป็น11บวก8เป็น9 890 901จับคู่ก็คือ6 9 6 0 6 1 8 9 8 0 8 1จะเป็นตัวกลับอีกไหมมันจะเป็น69หรือ68 29 20 21ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะคะ จะเอาตัวไหนนะ <laughs> นี่แหละ นี่แหละ มันมี6โซนเยอะขนาดเลย เลขหลักร้อยมันมี5 5 6 7 8 9อีกสูตรหนึ่งมันจะมาอย่างนี้แหละ อีกสูตรหนึ่งมันจะมาอย่างนี้ มันจะมาที่ มันมาได้ชนกันตรงนี้ก็คือ เน้นเฉยๆนะคะ แต่เอาหมดเลย ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น เอาสูตรเลขอื่นมาตัดออก 4 6 มี6ตัวเดียวเลย มันจะมี69 60 61เน้นๆ คือ69แต่ไม่ต้องหรอกเมื่องวดที่แล้วเน้น18 เน้น18ออก19เฉยออก91เฉยเฮ้ย ดูคำเตือนค่ะคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า